โอ้ กับข้าวมื้อนี้ครับ ยังไงครับ มียำ มียำ มีตัวนี้ยำ เมี่ยงปลาทูนะครับผม เฮ็ดเมี่ยงปลาทูนะครับ ห่อไว้ครับ ปลาทูสองโต แล้วก็ขนมจีน นี่ครับผม เป็นตาแซ่บคักขนาดครับผม วันนี้ผัก แต่แซ่บคักขนาด เดี๋ยวให้พี่โอนะครับ เป็นยัง นี่เอาอยู่พี่ นี่ไหน คือว่าเจ็บท้อง เจ็บท้องยังบ่ได้กินข้าวตินี่ บ่ได้กินข้าวตินี่ กินข้าวบ่ตรงเวลาตินี่เจ้า แม่นบ่ กินของเสียของบูดอยู่บ่ บ่ได้กินนะข้อยว่า ซิมขนมจีนเชฟต้นมั่งนี่ ระดับเชฟพุ้นเด้ นี่ ฮะ คนเก่าแล้วก็แซ่บแล้วเนาะ เชฟต้นก็แซ่บเนาะ ตัวนี้ยำ ยำ ยำ นี่ยำ เจ้าไปกินหยังมาคือเจ็บท้อง ยำสองถุงแล้วก็ข้าว กินหยังมาคือเจ็บท้อง ปลาทูสองโต เอ้ย ปลาทูแพ็คคู่ ตัวนี้ผักแกล้ม มันกินละ จะแนวแซ่บๆ เลยนี่ เดี๋ยวกินหยังมาคือเจ็บท้อง สร้อยเจ้ามันคือฮัดคอเนี่ย สร้อย ใส่เบิ่ง ไอ้เบิ่ง เบิ่ง มันเอาออกได้ โอ้ มันเอาออกได้อยู่ มันเอาออกได้อยู่ คนมักสวยมักงามเนาะ โอ้
มีเงินกินข้าว
อ๋อ มีเงินกินข้าว เอ้า อ้ายให้เมื่อวานนี่
20 บาท
เออ เมื่อวานให้ 20 บาท มี 20 บาทเมื่อวาน ใช่ปะ ในวันนี้ 100 ยังเจ็บท้อง เจ็บแฮงอยู่บ่ท้อง
เจ็บแฮง
พอไปโรงพยาบาลอยู่บ่ ฮะ สิพาไปโรงพยาบาล ไปหาหมอ คันเจ็บแฮงไหม คันบ่ไหวมาบอกอ้ายเด้ สิพาไปหาหมอ อันนี้มันเจ็บแบบใด เอาบอกว่าอาการให้ฟังเบิ่งก่อน เจ็บแบบใด
มดลูก
บ่ เจ็บมดลูก เจ็บเป็นประจำเดือนนะ หรือเจ็บแบบใด บอกอ้ายเบิ่ง บางเทื่อไปหาหมอ หมอเขาสิฮู้
เจ็บแบบนั้นแหละ
เจ็บแบบนั้น มียากินบ่ จะกินยาหยังบัดนี้ เจ้ายืนเจ็บบิดปานนี้ บ่ไปหาหมอจั่งใด๋ เขาว่าไปหาหมอซะไป ฮะ บ่เซา มันถ่ายอยู่บ่ เดี๋ยวถามก่อน ถ่ายบ่
ฮะ
ถ่ายท้องบ่
บ่แล้ว
บ่ได้ถ่ายท้อง วิงเวียนหัวบ่
จักหน่อยนี่ล่ะ
เวียนหัวอยู่แม่นบ่ ฮากบ่
เบิ่ง
บ่ อ้วกบ่ อ้วกบ่ ถามก่อน อาการเบื้องต้นก่อน อ้วกบ่ เวลานี่เจ็บแล้วอ้วกนำบ่
ที่นี้นิดหน่อย
อ้วก มีฮะ มีอ้วกนำแม่นบ่ มีถ่ายเหลวถ่ายนี่บ่ ให้ถามก่อนว่าซั่น ว่าซั่นบ่อันนี้เด้
แค่นี้
ว่าซั่น มันสิค่อยสิฮู้อาการว่าต้องเฮ็ดจั่งใด
ธรรมดา
แบบธรรมดาเนาะ คันบ่ไหวอีหลีบอกอ้ายเด้
จ้า
ขอบคุณแม่พี่น้องคนนี้ติล่ะ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้วครับ ครับ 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 ไป
แต่งตัวสวยๆ บ่ได้ตั้งใจอวดไผ ตำแหน่งได้รับคือปวดใจ ปกปิดซ่อนไว้ด้วยความสวยงาม หลายเรื่องพ้นผ่าน ปานละครแท้หนอตัวเรา ดราม่าเฮฮาโศกเศร้า ผิดที่เราอ่อนไหวบอบบาง ได้เจอคนดีเขาเข้ามาดูแลใจ มอบความรักและห่วงใย เป็นเหมือนกำไรสวรรค์ส่งมา อ้ายดีทุกอย่าง น้องทำพังด้วยการไขว่คว้า แอบนอกใจอ้ายเสียน้ำตา รับเขาเข้ามาด้วยความเต็มใจ เจอดีจนได้ คนใหม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมา จนน้องผวานี่หรือเวรกรรม ร่างกายผ่ายผอม ต้องจำยอมให้เขากระทำ ถูกรังแกปูยี่ปูยำ ฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป แต่งตัวสวยๆ บ่ได้ตั้งใจ อ่อยไผ มาที่ที่เดิมหม่องพักใจ เก็บของเหลือใช้ที่กองขยะ นางฟ้าตกสาป ชีวิตพังหมดแล้วละนา ยอมรับลิขิตจากฟ้า บ่โทษชะตา โทษใจบ่มักดี เจอดีจนได้ คนใหม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมา จนน้องผวานี่หรือเวรกรรม ร่างกายผายผอม ต้องจำยอมให้เขากระทำ ถูกรังแกปูยี่ปูยำ ฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป แต่งตัวสวยๆ บ่ได้ตั้งใจ อ่อยไผ มาที่ที่เดิมหม่องพักใจ เก็บของเหลือใช้ที่กองขยะ นางฟ้าตกสาป ชีวิตพังหมดแล้วละนา ยอมรับลิขิตจากฟ้า บ่โทษชะตา โทษใจบ่มักดี นางฟ้าตกสาป ชีวิตพังหมดแล้วละนา ยอมรับลิขิตจากฟ้า บ่โทษชะตา โทษใจบ่มักดี